ฟังจากปากโบว์เมลดาเพราะอะไรถึงมูฟออนเร็วดูใจพระเอกหน้าตี๋ พัฒนาความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดดสำหรับคู่ของนางเอกหน้าหวานโบว์เมลดากับพระเอกหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็เพิ่งหลุดปากกลางวงสื่อเรียกโบว่าแฟนเต็มๆปากแถมมีภาพสาวโบโผล่ร่วมงานวันเกิดแม่ฝ่ายชายอีกด้วยดูท่ารักครั้งนี้ say yes ไฟเขียวสุดๆแต่แน่นอนว่ากว่าจะหวานเหมือนทุกวันนี้ก็มีบ้างที่เป็นกระแสด้านลบหลังเลิกอดีตแฟนต่างช่องโดยสาวโบยอมรับว่าช่วงนั้นก็เครียดอยู่ข้างในลึกๆจนลงกระเพาะ เพราะว่าเก็บไว้ข้างในคนเดียว ส่วนคนที่ตกใจว่าทำไมมูฟออนเร็วจังสาวโบก็ตอบชัดเจนว่าจะอยู่ทำไมอยู่ให้เครียดสมองแตกไม่ได้เราต้องทำให้ตัวเองมีความสุขสิพอเครียดก็หาอะไรทำเพื่อที่จะลืมมันหาวิธีจัดการตัวเองสารพัดดูการ์ตูนล้างสมองเล่นเซิร์ฟสเก็ตจนล้มเจ็บตัวถ้าทุกคนยังจมอยู่อยากจะบอกว่าห่วงยางมีนะหยิบขึ้นมาก็ว่ายต่อไปเราต้องลุยต้องสู้ เรียกได้ว่าตอบตรงชัดเจนแบบนี้ได้ใจใครไปหลายคนเลยทีเดียวจ้า